สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาเล่น The Clown หรือว่าเจ้าตัวตลกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เล่นตัวนี้มานานมากๆครับ วันนี้เนี่ยกลับมาเล่นอีกครั้งนะฮะสำหรับ The Clown ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปเจอ add-on หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่า The Clown เนี่ยตอนนี้มันถูกปรับมาใหม่นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะสามารถโยนได้แต่ระเบิด slow ใช่ไหมฮะ ก็คือทำให้ sur แบบวิ่งช้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถปาระเบิดที่มันเป็นแสงสีแบบเหลืองๆแล้วทำให้ตัวเราวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็จะมาคู่กับ add-on ชิ้นใหม่นะครับผมนี่ครับชุดเครื่องสำอางสีฉูดฉาดนะครับเวลาที่เราได้ buff เพิ่มวิ่งไวเนี่ยมันจะทำให้วิ่งไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ add-on ชิ้นนี้ครับกล่องซิก้านั่นเอง เวลาที่เราแบบกำลังกระปี้กระเป๋าอ่ะกำลังลมควันเนี่ยเราจะสามารถมองทะลุ เราจะปลดล็อกความสามารถในการมองทะลุนะฮะก็คือเปิดกรอบแบบมองเห็นเลยว่า sur อยู่ตรงไหนบ้างทำอะไรอยู่ เราก็เดินไปฆ่าแบบเนียนๆนั่นเองนะครับผมสำหรับ perk นะฮะ perk ก็ rune เหมือนเดิมครับกระทืบไม้ไวนะฮะอันนี้ก็ความบาดหมางอันนี้เวลาที่ sur ปั่นด้วยกันเราจะได้เห็นออร่านะครับแล้วก็เวลาที่เผื่อไว้ถ้าเกิด rune แตกเนี่ยเราจะได้มีป๊อปนะฮะหรือว่าเพลงกล่อมเด็กเอาไว้กระทืบเครื่องนั่นเองสำหรับเซตนี้เนี่ยจะมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ Let's get it เอาละครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจะสังเกตได้ว่าเขาเอากุญแจมาอีกแล้วอ่ะไอ้เดอะไวท์อ่ะอย่าบอกนะว่าดูคลิปพี่จารเจมาเซตฉากรอดใช่ไหมต้องมาดูนะครับว่าเขาเอาอะไรมานั่นไง นั่นไง โอ้โหเซตฉากรอดอีกแล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะว่าวันนี้เนี่ยผมมาเล่น The Clown สายมองทะลุนะครับผมสายนี้เนี่ยโอ้โหโหดผมบอกเลยผมลองเล่นมาหลายตาแล้วสายนี้เนี่ยยังเถื่อนนะฮะ sur เจอไปเนี่ยแบบเผลอๆถ้าเกิดคนที่ไม่รู้เนี่ยเขาร้องว่าเรา hack เลยนะแบบเอ้ยไอ้นี่เปิดกรอบชัวร์คือจริงๆเราไม่ได้เปิดกรอบแต่เราเรียกว่าเล่นแบบรอบคอบมาตั้งแต่กำเนิดนะครับผมไอ้ยะโดนอีกคำคมต้องมาดูด้วยนะครับว่าด่านที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีกระท่อมของฆาตกรหรือเปล่านะฮะส่วนมากด่านหลักจะมีหมดนะฮะและด่านที่ออกโอ้โหกุหลาบที่จืดจางด่านนี้มีนะด่านนี้มีกระท่อมโทเทมเราเกิดดีนะฮะโอเค ปาไปก่อนปาผิดอันเราต้องปาสีเหลืองดิโอเคปรับเป็นสีเหลืองละปาไปเลยครับเมื่อกี้มีนกบินที่เรือนะแสดงว่าอาจจะมี something อยู่แถวนี้นะฮะ ไอเดไว้ไอเดไว้ไอเดไว้เซตฉากรอดหรอเราเซตฉากรอดหรอ มานี่เลยลงห้อง VIP ถามน้องว่าน้องมีอะไรดี ขึ้นไปก่อนครับผมเกมไว ผสมยาเลยครับผมแต่เมื่อกี้เนี่ยผมสังเกตเห็นข้างหลังเรือมันก็มีคนวิ่งนะ เนี่ยแถวๆตรงเนี้ย อ่ะนี่ไง แป๊บนึงนะขอลมควันก่อน โอเคลมควันละ วิ่งไปไหนแล้วเอ่ยอ่ะอยู่ตรงนี้ ดักหน้าไงดักหน้าแบบ 300% เซอร์บอกโอ้โหมึงดักหน้าเหมือนรู้เหมือนรู้เซอร์บอกไอ้นี่เหมือนรู้ เล่นเหมือนรู้เลยนะครับผมนี่ไงปาดักไปก่อน โอเคมีคนช่วยกันแล้วนะครับที่ห้องวีโอเคนี่ครับคุณผู้ชมดูนะ นี่ครับตอนนี้คือเรามองเห็นออร่านะโอเคครับรอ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 ครับให้เขาโลกนะให้เขาโลกไงนี่ไงคือเราเห็นตำแหน่งไงเราเห็นตำแหน่งไงโอ้โห ผมบอกเลยว่าตานี้เซอร์ด่าแฮกแน่นอน คือถ้าจะเล่นดีขนาดนี้นะครับจาน โอเค ผสมยา นั่นไงเห็นไหมคือ perk ความบาดหมางเราทำงานแล้วเวลาที่มีคนปั่นด้วยกันเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ลมควันเสร็จแล้วก็มาดีครับ ลมควันต่อโอเคเดี๋ยวไว้ไปทางขวา โอเคลมควันเสร็จแล้ว ยังไง ดักหน้าแบบ 300% ดักหน้าแบบ 300% โอ้โหดักแบบนี้เดี๋ยวไว้บอกจะเอาจุดไหนเป็นจุดยืนในสังคมดี ลมควันครับเพิ่มความเร็วครับผมติดในตรัสวิ่งมา ได้ลงห้องวีอีกรอบเปล่าเดี๋ยวไว้ ตายยากเหรอตายยากเหรอไม่ได้หนุ่มจะมาตายยงตายยากในสังคมแบบนี้ไม่ได้หรอก โอเคไป อีกรอบ <laughs> ลงห้องวี2รอบในเวลาสัน โดนไปก่อนครับ โอเคครับเดอะไวเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วนะถ้ามีคนมาช่วยปุ๊บรอบต่อไปคือเขาไปหวันแล้วนะ ตรงนี้ล่าสุดมีคนจริงๆด้วย โอเคครับลมควันเสร็จแล้ว เฮ้ยมันวิ่งฉีกไปนู่นครับวิ่งฉีกไปขอบแมปอันแน่ อันแน่ ยังไงอ่ะเฮ้ยทำไมอยู่ดีก็วิ่งออกมาจริงๆเขาจะวนตรงนั้นก็ได้นะ เขาวิ่งออกมาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง บ่ต้องกลับขึ้นมา โอเคลมควันเสร็จแล้วครับเอาไม่โดดด้วยเฮ้ยสูตรไหนเนี่ย จริงๆก็ควรกระโดดนะไอ้ตรงเรือเมื่อกี้มันมีที่ให้โดดอยู่ เชิงหนาไม่โดดก็ ล่วงไปก่อนไอ้หนุ่ม <laughs> เฮ้ย ผมว่าสายนี้แม่งยังโหดเลยนะคุณผู้ชมไปเล่นตามกันได้นะมันมองทะลุปรุโปร่งอ่ะ โอ้โหแบบไม่ต้องเอาปากกามาวง อยู่เรือแน่เลยใช่ไหม ปาไปก่อนลมควันไปก่อนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าโอเคครับจังหวะนี้เราก็มองทะลุแล้วก็มองหานะว่าอาจจะมีเซอร์อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีคนวิ่งตัดมาเลยอะโอเคเอ้ยนี่ไง มีคนอยู่ตรงนี้นะ ลมควันเสร็จแล้วลมควันเสร็จแล้วติดไนตรัสวิ่งมาครับผมโหเครื่องนี้แบบใกล้เสร็จเต็มที่แล้วอะเฮ้ยเมื่อกี้เจอเหยื่อมันเป็นแบบว่าคู่อริของเรา คนนี้ที่เราโดนเราหลอกไฟนี่ว่าเอ้าวิ่งช้านะเราอะ เราวิ่งช้านะ วิ่งช้านะรู้โตบ้างไหม วิ่งช้านะรู้โตบ้างไหมโอเคเขาจะเล่นตรงนี้เหรอได้นะแต่พี่เขาแอบมองออร่าแป๊บหนึ่งนะ ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าวมาก่อนหนึ่ง step เอ้ยปั่นไฟเสร็จไปแล้วโอ้โหโยนไม้แบบไม่มีอีโก้ คนนี้เนี่ยก็โดนแขวนเฟส2วะถ้าจำไม่ผิด โอเค อันแน่อันแน่อันแน่ยึกยักซิกระดักซิกระโดยดูดิเขาต้องตายยากอ่ะคือตัวเรามันวิ่งไวขนาดไหนเซอร์ถึงกับต้องใช้ตายยากในการวิ่งหนีเลยนะ โอเค เอาวิ่งฉีกเหรอโอเคผมไม่ลมควันละผมไล่เลยแล้วกัน โดดไหม เอ้าโอ้โหตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่โดด ก็มาดิจานก็มาดิจานเอ้ยโอ้โหบนเรือจะปั่นเสร็จแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม เอ้ยโอ้โหฟังจากเสียงน่าจะ 90% โอ้โห99ไง99ไงขอลมควันแป๊บขอมองก่อนเอ้ยมีคนแอบตู้ เอ้า เป็นสไปเดอร์แมนเหรอทำไมโรยตัวมาแบบนี้เป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่า ข้างบนถ้าจำไม่ผิดจะเป็นผู้หญิงนะ จะเป็นผู้หญิงนะผมขอลมควันเพื่อความแน่ใจอีกรอบนึงก่อน คนนี้คนไทยซะด้วยโอ้โหแต่งตัวจะไปงานหมอลำแต่งตัวจะไปงานหมอลำเดี๋ยวพี่พาไปแบบงานขายของชำที่หน้าปากซอย อะไรของกูวะเนี่ย มั่วนะพูดมั่วไปเรื่อยนะน้องๆนะจารเจอะ โอเคครับแขวน2สยองขวัญไปจังหวะนี้ แล้วยังไงมีคนมาช่วยไหมปาดักไปก่อนนั่นไงเดอะไว้มาพอดีครับผมมาพอดีครับผมรอลมควันนิดนึง เดอะไว้ครับเดอะไว้คือเป้าหมายของเราโอ้โหได้ทั้งคนได้ทั้งไม้สุดยอดครับผม perfect มาดีเดอะไว้ ได้ข่าวว่ามีกุญแจจัดฉากรอดชีวิตเหรอ อันแน่เขาเปแบบไม่มีอีโก้เลยนะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้รอบกว้างอ่ะ เฮ้ยไม่ทันว่ะ มันรอบกว้างอ่ะเอาวิ่งฉีกครับจะไปเล่นไม้อีกแผ่นตรงเรือเล็กชัวร์ดูจากการวิ่งนะ โอเคลมควันครับผม เอาวิ่งฉีกว่ะเฮ้ยโอ้โหวิ่งฉีกว่ะวิ่งฉีกว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะวิ่งฉีกนะ แต่อย่าลืมนะตรงนี้เพื่อนใช้ไม้ไปหมดแล้วเขาต้องกระโดดครับผมล็อกหลอกว่าจะตามแต่ step back ตามมานี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ก็มาดิ ก็มาดิครับผมรู้หมดนะว่าคุณต้องการจะทำอะไรผมเล่นเซอร์มาก่อนนะ คนที่เล่นเซอร์มาก่อนเนี่ย คือจะเล่นฆาตกรเก่งนะผมบอกให้และคนที่เล่นฆาตกรมาก่อนก็จะเล่นเซอร์เก่งเพราะว่าต่างคนต่างแบบเดาทางกันถูกอะว่าแบบเอ้ยไอคนนี้มันสุดท้ายมันอยู่ที่แบบเชิงของแต่ละคนนะ ว่าแบบเชิงจะหนาแค่ไหน ไม่มีคนเลยเหรอ ล่าสุดมันช่วยกันแถวนี้นะฮะแถวบ้านใหญ่เนี่ย ไม่ใช่บ้านใหญ่เรือใหญ่ เอ้ยเจอคนนี้ไม่เจ็บด้วยคนนี้ไม่เจ็บซะด้วยนะเดี๋ยวผมขอลมควันเพื่อ hack map ก่อนนะฮะ เขาวิ่งเข้าไปใน maze เลยฮะ maze เทพซะด้วย โอเคครับผมเขาไม่เห็นผมนะแล้วผมก็มายัดหมายแบบเอาเฮ้ยเอาไม่เจ็บไม่เจ็บเฉย ไม่เจ็บเฉยเฉยเลย โอเคครับผมลมควันก่อนมองทะลุนะ นี่แหละความน่ากลัวของการที่เรามองทะลุได้ครับผม นี่ใจเย็นๆใจเย็นเราไม่รีบครับเราไม่รีบครับเราจะ play with my food เราจะเล่นกับเหยื่อ เรา step back มาแบบไม่มีอีโก้เลยไงอะตั้งตัวไม่ทันไงตั้งตัวไม่ทันไงโดนตีฟรี e-sport ไปหนึ่งดอก ไอ้ตรงนี้มีไม้อะ โอเคถ้าวนเล่นตรงนี้เนี่ยเสร็จผมแน่นะเพราะผมวิ่งไวนะคุณอย่าลืมนะผมเป็นฆาตกรที่วิ่งไวโอ้โหตายยากไปเลยครับถ้ามันจำเป็น ล้มไม้ ยังไงเชิงหนา หมาชิบะเหลือไงหรือไงฮะ ไม่ได้แอมพี่หรอกพี่อย่าเล่นเซอร์มาก่อนพี่รู้ว่าน้องจะทำอะไรในสังคมไทย เฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยมันวิ่งไวมากเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักอย่างปะ เฮ้ยเมื่อกี้มัน เฮ้ยแต่เดวิดแต่ผมไปตีเดวิดให้ล้มก่อนแล้วผมไปไล่คนเมื่อกี้นะที่อยู่ข้างหลัง ผมเห็นนะเมื่อกี้ใช่ว่าผมไม่เห็น เดวิด ไปทำอะไรมาเมื่อกี้ไปทำอะไรมาในตู้ฮะไปซ่อนของไปเก็บของหรือมันอะไรยังไงเพื่อนใช้ไม้หมดแล้วเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีอันนึงอ่ะ โอเคปลาดักไปมั่วๆก่อนนะผมปลาดักไปมั่วๆครับลมควันครับผม ผมชอบกินอะไรลมควันนะเอ้า จะอะไรไม่ทันนะเนี่ยไม่ทันนะผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ทันนะไม่ทันนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรเดินข้างหลังนู้นปะ เนี่ยเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะ หลังเรือมันเห็นอะไรสักอย่างเนี่ยแถวๆเนี่ย หรือเปล่าวะ หรือผมหลอนไปเองวะ เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรมันเดินอะ ผมว่าตาผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมผมว่าน้องดำเนี่ยน่าจะรอลงหลุมแล้วแหละเพราะว่า น่าจะรู้ว่าแบบเพื่อนเซตฉากรอดเอาไว้นะหาไม่เจอหรือเธอไม่มีหรือผีบางตา มี2กรณีนะครับถ้าเดวิดคานมาเรือใหญ่ก็คือเพื่อนอาจจะอยู่แถวๆนี้อีกกรณีก็คือมันล่อให้เราอยู่จากบ้านเล็กให้ไกลที่สุดอะ เพื่อที่จะให้เพื่อนสามารถลงหลุมได้เอ้ย เจอแล้วครับผมมันไม่มีอะไรพ้นสายตาผมได้หรอกนะ นี่ไงโผล่ออกมาซะโผล่ออกมาซะน้องน้องน้องเสื้อเขียวเสียวสยิวกิ้วไปไหนจ๊ะ ไม่ไงลมควันไปก่อนนะ ลมควันไปก่อนนะ โอเคลมควันเสร็จเรียบร้อย เขาจะวนตรงนี้เหรอ หลอกไฟ หลอกไฟอีกรอบนึงโอ้โห นะคลาวสายมองทะลุสายเปิดกรอบ เนี่ยน้องๆน้องๆลองคิดดูนะ ขนาดผมเล่น The Clown แล้วผมแบบใส่ add-on ที่มันมองทะลุอ่ะคือมันยังดักทางเซอร์ได้ขนาดเนี่ย ถ้าเกิดไปเจอแบบฆาตกรที่เปิดกรอบอ่ะมันจะดักทางได้ขนาดไหนอะลองคิดดู โอ้ น้องเดวิดมันไปไหนแล้ววะเนี่ย เดวิดมันจะแห้งตายแล้วนะเฮ้ยออกมา เดวิด โอ้แห้งตายไปแล้ว1 step แห้งตายไปแล้ว1 step ครับผมเฮ้ยตรงนี้มีแผ่นไม้ให้กระทืบเอาแต้มอยู่นะ ทืบเลย จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ 5-4 นะถึงเซอร์จะเซตฉากรอดแต่ถ้าผมไม่ปล่อย สุดท้ายคุณก็ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ CF ครับอ๋อจะบอกว่า FC ครับผม น่ารักที่สุดเลยนะ เราก็ต้องขอบคุณเขาหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ จบเกมไปด้วยความสวยงามเนาะ ก็ยังไงขอบคุณผู้ชมมากๆนะครับที่เข้ามารับชม The Clown สาย hack map สายมองทะลุนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ